สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ BigChorn รถบ้านนะครับก็ จะมาติดแก๊สรถตัวเองนะครับก็เดี๋ยวจะมาแนะนำเพื่อนๆด้วยนะเพราะว่าตอนนี้น้ำมันเนี่ยราคาเนี่ยมันแตะ40แล้วนะครับแล้วก็มีท่าทีว่าจะไม่ลงง่ายๆนะฮะก็เลยอยากจะมาแนะนำร้านติดแก๊สนะครับอยู่ตรงสามพรานนะร้านนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วแหละนะครับแต่ว่าคันนี้รถผมมาใช้มาสักพักแล้วนะครับแต่ว่าทนกับการเติมน้ำมันไม่ไหวจริงนะครับ502วันนะครับขนาดใช้ไม่เยอะด้วยนะครับวันนี้ก็เลยตัดสินใจมาติดแก๊สนะครับ ตัวที่ผมจะมาติดเนี่ยเป็น Camry ปี13นะครับเป็นเครื่องตัวที่ยังไม่เป็น D4S นะครับ ที่ไม่ใช่ตัวหัวฉีดตรงนะตัวนี้มันจะสามารถติดแก๊สได้ง่ายอยู่นะครับ การติดแก๊สเนี่ยก็ใช้เป็นระบบทั่วไปนะครับพวกยุโรปแก๊สพวกAC Versus ต่างๆใช้ได้หมดเลยนะครับเป็นระบบที่ไม่ซับซ้อนนะครับค่าติดตั้งที่ผมจะมาใช้วันนี้นะครับก็ 25,900 บาทพร้อมใบวิศวะนะครับตัวนี้เป็นของยุโรปแก๊สนะผมใช้เป็นของยุโรปแก๊สเลยนะครับนี่ของผมก็เป็นแคมรี่นะฮะ ตัวนี้ของผมใช้เป็นเครื่อง 2,000 นะครับก็ตัดสินใจจะมาติดแก๊สในวันนี้นะครับ ตอนนี้มาแต่เช้าเลยนะฮะติด ทิ้งรถไปประมาณ9โมงกว่าๆนะครับแล้วเดี๋ยว ประมาณ5โมงกว่าๆเนี่ยมารับรถได้เลยนะฮะก็เป็นตัวนี้นะครับเป็นเครื่องธรรมดา นะฮะไม่ใช่เครื่องรุ่นใหม่นะครับซึ่งเครื่องรุ่นใหม่เนี่ยค่าติดตั้งอาจจะอยู่ประมาณ 50,000 นะครับของใหม่นะ 5-6 หมื่นเลยนะครับเพราะว่าเป็นระบบหัวฉีดตรงรุ่นนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างซับซ้อนหน่อยนะครับ โอเคนะสำหรับคันนี้เนี่ยรอติดตามนะครับว่าจะเป็นยังไงและผลงานจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องเดิมๆก่อนนะว่าตอนติดแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมแค่ไหนนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดห้องเครื่องกันนะครับรถผมก็ใช้มาสักพักแล้วนะฮะ ก็พวก อันนี้ก็จะลงขายไอ้เบรกเดิมนะครับ เบรกเดิมล้อเดิมมีหมดเลยเดี๋ยวจะขายนะครับ สายชุดนี้มาเดี๋ยวมาดูกันครับ ได้มาก็แบบนี้ผมยังซื้อเลยเนี่ย ได้มาสภาพนี้เลยนะครับ มีริ้วมีรอยบ้างเข้าใจอยู่ครับว่ารถได้ปกตินะครับ โอเคมาดูตัวห้องเครื่องนะครับตัวนี้มันเป็นเครื่อง1 AZ นะมันจะเป็นตัวเดียวกันกับพวกที่อยู่ในแคมรี่ตัวก่อนหน้านี้แหละนะครับยังไม่เป็นรุ่นที่ อัปเกรดเป็นเครื่องรุ่นใหม่ D4S นะ เวลาติดตั้งเนี่ยหัวฉีดเขาน่าจะวางอยู่ประมาณนี้แหละนะครับอยู่ช่วงข้างบนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะบอกกับ ช่างนะครับว่าให้ครอบฝาครอบวาล์วได้นะเพื่อความสวยงามนะครับให้ดูเดิมที่สุดนะ ฮะ โอเคนะค่าใช้จ่ายครับสำหรับติดตั้งแคมรี่คันนี้อยู่ที่ 25,900 บาทนะครับ ก็ย้ำเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรร้านไว้นะร้านอยู่ตรงก่อนถึงสวนสามพรานนะครับแล้วก็อยู่ก่อนถึงฟาร์มจระเข้แหละนะสวนสามพรานก่อนจระเข้ก็ยังไงก็อยู่ถึงก่อนอยู่ดีนะครับตัวนี้ ปี 13 นะครับติดตั้งง่ายนะครับ แล้วเวลาคุณเติมน้ำมันเนี่ยคุณจะสบายใจปลอดภัยหายห่วงเลยนะครับโอ้ยตรงนี้เริ่มไม่ค่อยดีแล้วเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนนะครับนี่รถมือสองเป็นเรื่องปกตินะนี่ผมซื้อมาหลายแสนนะยังต้องมาซ่อมเลยว่าซื้อรถมือสองเนี่ยต้องทำใจนิดนึงนะนี่ผมก็มีริ้วรอยมีเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูว่าผมทำอะไรไปบ้างนะ ก็เบรก 5U นะครับทำฮับใหม่นะฮะแล้วก็โช้คเทอินนะครับ บอกเขียว นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรจอแล้วก็เครื่องเราไม่ไปยุ่งกับมันอยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวเรามารอดูกันตอนเสร็จนะครับสำหรับใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่แล้วแบบกำลังลังเลนะ ก็ผมต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับติดแก๊สเถอะครับเงินในกระเป๋าเหลือเยอะนะแน่นอนนะครับเติมทีเต็มถัง400นี่ผมติดถังโดนัทด้วยลืมบอกแล้วก็ถัง เนี่ยจะเป็น54ลิตรนะครับใส่ได้พอดีเลยนะฮะ ของใหม่นะครับ อันนี้เหรอทางพี่ป่ะอันนี้น้องยกมาพอดีเลยครับนี่54ลิตรคือน้องบอกว่าจะใส่ได้พอดีเลยนะครับ ตัวนี้ นี่เอามาเทสวางแล้วนะ เกี่ยวข้างบนเลยครับน้องโอเค ครับก็จะใส่แทนที่ยางอะไหล่ได้พอดีเป๊ะเลยอาจจะมีนูนขึ้นมานิดนึง ครับนี่เดี๋ยวเราจะมาลองทาบนะครับ น้องก็ให้ความร่วมมือดีครับเนี่ยบอกเลยว่า เราสามารถทาบเทสก่อนได้เลยนะครับเผื่อว่าเราไม่พอใจหรือว่ามันนูนเยอะนะจะได้ปรับแก้กัน ไปเลยนะครับ เอาละครับโอ้โห พอดีเพะ นะ นูนนิดเดียวนะครับแทบไม่รู้สึกเลยนะครับแต่ว่าถัง54ลิตรเนี่ยก็จะใหญ่กว่ามันมี ถ้าน้อยลงกว่านี้ก็เป็น48
49
49ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ก็เพิ่มมาอีก5ลิตรนะครับก็แนะนำให้ติด54ไปเลยนะครับราคานี้ก็ได้ ในราคาที่ 25,900 บาทอ่ะโอเคน้องขอบใจมาก ก็ใส่คาไว้เลย เพราะเดี๋ยวก็ติดตั้งอยู่แล้วเนาะ ยังไงพี่ฝากทำความสะอาดในท้องยางไหลด้วยนะ โอเคขอบใจมากครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาทิ้งไว้นะครับตอนนี้เวลาประมาณ 9:30 นนะครับเดี๋ยวมารับรถอีกทีเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาถ่ายทีคลิปนี้จะเป็นคลิปต่อเนื่องกันนะครับเดี๋ยวผมจะรันยาวๆไปเลยนะครับแล้วก็เราจะมาต่อเนื่องกันอีกทีหนึ่งช่วงเย็นที่ผมมารับรถนะแล้วก็เดี๋ยวมาวิ่ง test กันนะครับสำหรับห้องเครื่องผมก็ให้ดูไปนะครับห้องเครื่องเดิมเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวมาดูการติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยห้องเครื่องตอนที่ติดเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับว่าจะเก็บสายอะไรเรียบร้อยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมกันนะครับส่วนเบอร์โทรผมจะขึ้นไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยครับอยู่ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็โทรมาได้เลยนะครับ BP Service สามพรานนะครับนะเราติดตั้งแก๊สรถยนต์ทุกรุ่นนะครับ NGV และ LPG ครับผมไปสำหรับตอนนี้ขอพักก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อตอนเย็นครับ เอาละครับผมตอนนี้ก็มารับรถเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะครับ ถังนะครับเป็นของแมกเนตนะฮะตัว อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเป็นของนี่อยู่ตรงนี้เลยนี่ยุโรปแก๊สนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับเป็นของยุโรปแก๊สนะครับแล้วก็ตัว หัวฉีดเนี่ย เป็นของ อะไรสักอย่างนึงอ่ะแต่ว่ามันนำเข้ามาโดย Energy นะครับก็เลยตีตรา Energy นะครับ มาดูกันนะครับนี่อาการอย่างนี้ถ้าใครเคย เปิดฝาโปขึ้นมาแล้วเจอแบบนี้นะครับแสดงว่าฝาหม้อน้ำไม่ดีนะครับให้รีบเปลี่ยนนะครับไอตัวจุกไอแรงดันมันนะครับมันอาจจะไม่ดีแล้วนะครับเปลี่ยนนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะมีค่าตรงนี้เนาะ โอเคต่อมาถ้าเดี๋ยวมาดู ไอตัวนี้กัน นี่หัวฉีดตัวติดตั้งนะครับนี่สี่หัวนะฮะ แล้วก็ สำหรับรุ่นนี้นะครับตรงนี้ค่อนข้างกว้างนะครับเขาบอกว่า service ง่ายมากนะครับรอบต่อไปนะทุกอย่างเป็นของใหม่หมดเลยนะครับ 25,900 บาทนะครับ นะฮะ ติดเจ้าแคมรี่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองวิ่งกันสักนิดนึงนะแล้วก็เดี๋ยวจะจบคลิปเพียงเท่านี้แหละนะครับก็เป็นการติดแก๊สนะครับที่ร้าน BP Auto สามพรานนะครับเดี๋ยวเราไปลอง test กันไป เอาละครับอันนี้หลังจากผมวิ่งหมดไปแล้ว1ถังนะครับ แก๊สตอนนี้ผมเติมใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากติดตั้งไปก็ ผลปรากฏว่าตอนนี้ก่อนไอ้แรงตรงนี้มันจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับก่อนหน้านี้แรงตรงนี้มันเอาไว้ดูน้ำมันนะก่อนหน้านี้ผมทำได้อยู่ที่ 10.2 นะครับต่อ1ลิตรนะครับ พอมาเป็นแก๊สเนี่ยตรงนี้ก็จะใช้ไม่ได้แต่พอเรากดเปลี่ยนเป็นน้ำมันนะสำหรับ ACV 51 นะครับมันจะใช้ได้ถ้าเกิดกดเป็นน้ำมันนะถ้าเรากดปิดแก๊สเนี่ย นะครับแต่พอเรากด เป็นแก๊สปุ๊บตรงนี้จะไม่ตรงแล้วนะครับ ก็ จากการคำนวณกิโลออกมานะครับก็ จะอยู่ที่ประมาณ1กิโล ตกแล้ว1บาท45สตางค์นะครับประมาณ40ประมาณนี้เอาตีไป1บาท50ตังค์แล้วกันนะครับก็ขับแบบกล้าเหยียบขึ้นนะครับเพราะว่าตอนเป็นน้ำมันเนี่ยเราก็พยายามจะเลี้ยงเนาะเพราะมันกินเร็วมากเลยนะครับ โอเคนะก็วันนี้ก็มาสรุปนะครับกับการ ติดตั้งแก๊ส LPG นะครับ หัวฉีดถังโดนัทของ Camry 2012 2013 นะครับตัวก่อนที่จะเป็นเครื่องรุ่นใหม่นะครับ นะก็สามารถติดตั้งได้นะครับ 20,000 กว่าบาทนะครับประหยัดมากเลยทีเดียวนะครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับผมโอเคครับตอนนี้ลาไปเลยสวัสดีครับ